สันติสุข พรหมศิริ อดีตพระเอกปลูกข้าวทำนาที่เชียงราย สำหรับหนุ่ม สันติสุข พรหมศิริ ดารานักแสดงที่เข้าวงการมาเป็นเวลานาน เคยมีผลงานการแสดงละคร ผลงานภาพยนตร์หลากหลายเรื่อง รับบทบาทหลากหลายตั้งพระเอก จนปัจจุบันก็ยังมีผลงานให้ได้ดูกันอยู่ แต่ชีวิตจริงแล้วเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางทุ่งนา กับลูกชายทั้ง 3 คนที่จังหวัดเชียงราย หนุ่ม สันติสุข พรหมศิรินั้น ปัจจุบันแต่งงานมีครอบครัวกับภรรยาซึ่งเป็นคนนอกวงการ และมีลูกชายทั้งหมด 3 คน ซึ่งมักจะพาลูกๆไปทำกิจกรรมเรียนรู้วิถีชีวิตเรียบง่ายอยู่เสมอ โดยหนุ่มสันติสุขมักจะโพสต์ภาพการใช้ชีวิตเรียบง่าย ที่พาลูกชายไปเรียนรู้ที่จังหวัดเชียงราย ส่วนไร่นาของสันติสุขนั้นอยู่ที่บ้านแม่สลองนอกจังหวัดเชียงราย มีทุ่งนาที่เป็นของตนเองปลูกข้าวทำสวน ทำเกษตรแบบผสมผสาน มีผักบุ้งที่เจ้าตัวบอกเองว่า ปลูกผักบุ้งในคูน้ำที่นาหลังบ้าน สามารถแบ่งกันกินได้ทั้งอำเภอ พร้อมกับสอนลูกๆจับปลาในนาข้าว เพื่อเป็นการเรียนรู้วิถีชาวนา นอกจากสวนไร่นาที่มีปลูกไว้ทานเอง และเป็นกิจกรรมให้ลูกชายทั้ง 3 คนแล้ว ยังทำเล้าไก่เพื่อเลี้ยงไก่ไข่ไว้ทั้งหมด 60 ตัว เอาไว้ทานกันเองอีกด้วย